ต้องไปต้องไปอยู่
อ่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ วันนี้ดิฉันนะคะ สุภัตราแทนจรัสวันนี้ลงพื้นที่จังหวัดยโสธรอีกแล้วค่ะ สาวสวยเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้จึงมาเจอทีมงานที่สุดยอดนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาสอบถามท่านว่าท่านชื่ออะไรอยู่บ้านไหนนะคะ
จ้า
ค่ะ แล้วก็ที่ป่วยเป็นโรคอะไรแล้วกินสินค้าของเรากี่วันหายนะคะค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญค่ะ ชื่ออะไรคะ
วาสนาแก่นสุวรรณค่ะ
บ้านอะไรคะ
บ้านน้ำคำน้อย ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธรค่ะ
ค่ะโรคประจำตัวเป็นอะไรคะ
เป็นความดันแล้วก็ไขมันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อกี้เท้าชาด้วยเนาะว่าจะไปหาหมอใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะมึนเท้า
ค่ะค่ะแล้วพอดีใครมาแนะนำให้ท่านทานคะ
ขา แม่ต้อมค่ะ
อ๋อไม่ต้องหมอคุณพิจิตตาเหรอคะโอเคค่ะ
จ้า
คุณพิจิตตานี่ในห้อยนะคะค่ะ
จ้าแม่ต้อมเพิ่นมาซื้องัวนำเพิ่นมาเว้าแนะนำให้ฟัง
โอ้ค่ะมาซื้องัวด้วยเอานี่วางก่อนเนาะค่ะโอเคนะทีนี้พอกินเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จ้า ค่ะจ้า เพิ่นก็เลยแนะนำ มีความรู้สึกดีขึ้นค่ะ แล้วก็บ่มึนบ่ชานำฝ่าเท้าค่ะ
กินกี่วันคะ
2 วันค่ะเพิ่งกิน2
แค่นี้เองนะ
วันค่ะ
แค่เนี้ย
จ้า
สินค้าเราว่าดีไหมคุณว่าดีไหม
ดีค่ะ กินหมด6 เม็ดค่ะ แล้วก็ชงแบบสองอันนี้สอง
เบอร์รี่เอสสองซองแค่นั้นเอง
จ้า ค่ะค่ะ แล้วก็ชา
หายอาการที่เป็น
จ้าแล้วก็ชาหนึ่งซองค่ะ เพิ่งกินหมดค่ะ
แค่เนี้ย
เพิ่งกิน 2วัน
เหรอคะเพิ่งซื้อไปเหรอคะ
เพิ่งซื้อ 2 วัน
ซื้ออะไรไปบ้างคะชาหนึ่งกล่องเบอร์รี่เอสหนึ่งกล่องงาดำหนึ่งกล่อง
จ้า ค่ะแล้วก็งาดำหนึ่งกล่อง
แค่3 วัน
จ้า
โอ้โห
เป็นเดือนหนึ่ง
มีความรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ
ค่ะอยากจะบอกพี่น้องเราไหมถ้าเรากินหายแล้วบอกบุญเขาเนาะ
บอกค่ะ
ค่ะ
ให้ทุกคนกิน และจะได้หายโรคหายภัย
ค่ะโอ้โหวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะบริษัทแซ่88ของเรานะคะไม่ต้องไม่ผิดหวังเลยแล้วก็ท่านประธานของเราเป็นเศรษฐีใจบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านมีปณิธานว่าช่วยทุกๆคนให้รวยช่วยคนป่วยให้หายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หายแน่นอนนะคะขอบคุณมากค่ะหายแล้วรวยด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ